เฮ้ยเห็นตัวเลยเห็นตัวเลย ตัวเมื่อกี้ไง เฮ้ยกัดอีกแล้ว เฮ้ยตัวเมื่อกี้เปล่าวะ ลงนานไปมันก็ เข้าพลอย เฮ้ยเฮ้ยคราวนี้อยู่ กัดอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอกอุ้ยกัดแล้วกัดแล้ว เทพเดี๋ยวเทพเดี๋ยวเทพทำงานเยอะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาหาปลาช่อนน้ำท่วมครับหมายแถวบ้านนี่แหละตอนนี้น้ำมาแล้วครับ คือตอนนี้ไม่กล้าแบบชูกล้องไว้ด้านบนครับเพราะว่าคนแม่งมองเยอะ คือหมายแถวนี้มันเป็นหมายชุมชนครับนะเดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้ก็จะเล่นเหยื่อประเภทนี้ครับเท็กซัสนี่ อันนี้ตะกั่วผมตัดออกแล้วครับเหลือประมาณสองกรัมแล้วก็ล็อก stopper ใช้เปล่าไม่รู้นี่ เดี๋ยวลองดูหมายหน้านี่แหละ เฮ้ยมามามาเยอะอี ตัวมันเล็กมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวลองหาไซส์ใหญ่ดูครับ เนี่ยถ้าวันนี้มันตกอีกนะ บันเทิง ท่วม น้ำมันเยอะแล้ววะเนี่ย แต่มีคนลงไปด้วยนะ แต่มันต้องเดินเข้าไปทางนี้ครับ กัดเหรอ ผมไม่ได้มองนะ ผมมองตรงนี้เนี่ย มองหน้าผมเอง ผมเห็นกัดแล้วมันพุ่งไปนู่นเลยอะ บ้าบอ น้ำต้องเยอะกว่านี้ครับ น้ำต้องเยอะกว่านี้ครับ ขยันขยัน กัดอยู่กัดอยู่ อุ้ยหลุด เฮ้ยเห็นตัวเลยเห็นตัวเลย ตัวเมื่อกี้ไง อุ้ยกัดอีกแล้ว เฮ้ยตัวเมื่อกี้เปล่าวะ แต่ถ้าไม่อยู่อีกนานจะใช้เหยื่อเทพ เรียบร้อยไปช่อนน้ำท่วมเฮ้ยทำไมอยู่ในน้ำมันตัวเล็กจัง เอ๊ะ <laughs> เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆนี่ คือเมื่อกี้งัดรูดไปตัวหนึ่งแล้วก็เห็นตัวนี้พอดีเลยครับ แต่มันอยู่ในน้ำแล้วมันตัวมันเล็กนะ โอ้โห เต็มคำไปหาต่อ กัดเลยครับ กัดไม่โดน กัดโดนนะแต่ตัวไม่ใหญ่ <laughs> นุช นุชเป็นอะไรอะนุช เข้าไปทำอะไรในนั้นนะฮะ เข้าไปเล่นเหรอ ช่วยไม่ได้ มันอยู่ในนั้นแหละ เฮ้ยออกได้แล้วออกได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยออกได้ไหม เฮ้ยออกได้ว่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แม่งเก่งชิบหายเลยอ่ะเดี๋ยวลองหมายนี้ครับ หมายเนี้ยเมื่อวานผมมารอบหนึ่งแล้วแต่น้ำมันน้อยกว่านี้เดี๋ยวลองดูก่อนดูเชิงก่อนว่าตัวเล็กตัวใหญ่ แต่อยากเจอตัวใหญ่อ่ะ มีหรือเปล่า เรียบร้อย อยู่ไหม นิ่งเลยอะ ไม่อยู่ อือฮึเหมือนทางหน้าเลยครับ ไม่ใช่ กัดเยอะ น่ะ ก็ไม่อยู่ ตัวเดียวนั่นแหละแม่งกัดอยู่นั่นแหละ ไม่อยู่สักที นี่ก็ไม่อยู่ทรงนานไปมันก็ เข้าคอย เฮ้ยเฮ้ยคราวนี้อยู่ กัดอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอก ตัวใหญ่นี่วะ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่วะ เฮ้ย เขาคอไหม โอ้นิดนึงนี่เพื่อน ใหญ่สุดแล้วเนี่ย คือเมื่อวานตัวมันเล็กกว่านี้ เขาลิ้นนี่ ไปปลดนะฮะ เจอเหยื่อเทพเข้าไปเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเหมือนมีตัว ตับ อุ้ยกัดแล้วกัดแล้ว มา เจอเหยื่อเทมไม่รอดหรอก <laughs> มาอีกตัวนึงครับเพื่อนๆนี่ <laughs> นี่มันตัวขนาดนี้ที่แท้จริง นี่ครับมาอีกตัวนึงครับหมายอือหือพัน ไอ้น้ำท่วมเจอเหยื่อเทปเข้าไปเรียบร้อยเลย ไป เอาไม่เอาไม่เอาไม่จะมีอีก เฮ้ยกัดแล้วกัดแล้ว เหยื่อเทพเหยื่อเทพเหยื่อเทพทำงานเยอะ เหยื่อเทพทำงานเยอะ เหยื่อเทพทำงานเยอะว้า เพลินอะบอกเลย นี่ มาอีกตัวนึงฮะ เหยื่อเทพ โคตร ไปเหมือนเดิม เฮ้ยมาแล้วกันแล้ว ครับ ไม้ตัวครับ ตัวที่สี่ที่นี่ นี่ ยังไงมีแต่ไซส์แค่นี้ อ่ะปลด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 อยู่ตรงนี้กันหมดเลย คือผมเดินตีแล้วนะมันไม่มี เออ แทบนี้นะอุ้ยกัดกัด เฮ้ยเขียว อุ้ย มันคาย อ๋อกัด กัดแล้ว กัดเป็นของเล่นเลยดูตัว โอ้โห ว้ากัดแล้วกัดอีกกัดไม่ยอมอยู่ โอเคปะ ไปครับ ไปที่อื่นดีกว่า นี่ ไม่กัดละ ถึงกัดก็มีแต่ตัวเล็ก เบื่อแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหเมื่อกี้แบบตีเล่นๆนะ มีแต่ปลาน้อย เอ้ย ดูตัวดิ นี่ตัวดีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับนี่มาแถวบ้านแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับอืมมาตีเล่นๆนี่ใช้ปลายางตัวเล็กครับ กัดเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอละ มาสรุปวันนี้ก็พอได้ครับพอได้ <laughs> พอได้มีแต่ตัวน้อยๆก็น้ำมันยังขึ้นไม่เยอะครับตัวเล็กมันก็เข้ามาก่อน ส่วนตัวใหญ่ก็ต้องรอครับอืมถ้ามันตกอีกสักวันสองวันอ่ะก็น่าจะเจอตัวใหญ่โอเคก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ หมายแถวบ้านก็เริ่มที่จะท่วมแล้วครับ ก็ เฮ้ย เนี่ยมีแต่ตัวเล็กครับอืม ถ้าฝนตกอีกสักสองวันอ่ะอืมเราอาจจะเจอตัวใหญ่นะ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แก็บ